สวัสดีครับ วันนี้ช่อง MrTTF Gamer วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับลงวอหรือโหมดสงครามของเกม Cabal Mobile ครับผม
You ain't real. You ain't real. Let me see. But you let me see. You won't let me be. You ain't real.
การลงวอหรือโหมดสงครามของเกม Cabal Mobile ทั้งหมดมี 5 รอบและ 5 เวลา แล้วตัวละครต้องมีเลเวล 110 ถึง 169 ถึงลงได้และบอกเวลารอบทั้งหมดมี 5 รอบครับผม รอบที่ 1 รอบ 7 โมงเช้าถึง 8 โมง และรอบที่ 2 11 โมงถึงเที่ยงครับผม แล้วรอบที่ 3 บ่าย 2 ถึงบ่าย 3 ครับ และรอบที่ 4 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครับ และรอบสุดท้าย 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับผม และพิเศษกว่านั้นการลงวอ ถ้าเราชนะแล้วเราจะได้รับรางวัลอะไร เราไปรับชมกันเลยครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เราจะได้รับรางวัลคือ War Reward เวล 3 เราจะได้คะแนนจากสร้างป้อมและช่วยเหลือและฆ่า และอันดับสุดท้ายคือ อันดับประเทศ พอเราจบแล้วสถิติมารวมเป็นเงินจากสงครามนั่นเองว่าจะทำได้แต้มเท่าไหร่ แล้วแต่ความสามารถของบุคคลครับผม เราก็มารับชมจากภาพที่ผมลงไว้เลยครับ ว่าเราจะได้แต้มกันเท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่ ส่วนผมนี่ 1M ครับ แล้วรอบที่แล้วผมได้ 500,000 ครับผม แล้วแต่บางรอบ บางรอบก็ชนะ บางรอบไม่ชนะครับ แล้วแต่ประเทศครับผม มีหลายคนนะครับที่ถามกันเข้ามาว่าคลาสเอาไว้ทำอะไร มีประโยชน์อะไรนะครับ ผมบอกเลยว่าคลาสมีประโยชน์เพื่อมีถ้าเราได้คลาสสูงๆแล้วเราจะมีค่าพลังป้องกันต่างๆ และค่าโจมตีต่างๆนะครับ ยิ่งคลาสสูงเท่าไหร่ เรายิ่งได้เปรียบกว่าคลาสต่ำนะครับ เพราะว่าคลาสที่สูงจะได้การโจมตีต่างๆนะครับ เราสามารถสู้กับเขาได้ครับ กับคลาสต่ำๆครับผม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยครับผม สวัสดีครับ แค่นี้ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ